กำลัง เตรียมให้อยู่นะเจ้าหน้าที่ของเฮามาเพิ่มอีกจะคนแน่ก็ได้นะโยมพอเอาลงหมองเดียวกันเบิดนะ <laughs> ได้อยู่นะ ส่วนอันนี้อย่าลืมนะโยมเด้อมามื้อนี้ใครไม่ได้บูชาธูปเทียนไปสักการะบูชาบ่ได้ปิดทองยอดช่อฟ้าถือว่ามาบ่ฮอด วัดป่าล้านบุญคงธรรมบูชาตามกำลังศรัทธา บาทหนึ่ง2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทอธิษฐานเอาใส่ในตู้บริจาคแล้วก็หยิบนะหยิบเอาดอกไม้ธูปเทียนทองพูนได้แล้วก็เอาไปพุ่นเด้อยางไปน้ำพูนยอดช่อฟ้าทองทองพุ่นละที่เพิ่นแขวนไว้พุ่นโตแผ่นทองคำเปลวก็เอาไปปิดกับยอดช่อฟ้าฮะ
ปิดเลยติตอนเนี้ย
ปิดได้เลยจ้ะปิดไปได้เรื่อยๆเลยนะปิดไปได้เรื่อยๆเลยเด้อนะฮอดยามพิธียกเขาบ่มีเวลาปิดเด้โยมนะฮอดพิธียกเขาบ่มีเวลาปิดทองเด้นะพอฮอดพิธีประธานเพิ่นกล่าวเปิดงานปุ๊บนี่ลอยองค์ลงองค์ลงขึ้นเลยนะตอนนั้นสิบ่ได้ปิดแล้วนะตามกำลังศรัทธาเด้อจะตู้ปัจจัยเอาใส่ตู้บริจาคแล้วก็หยิบได้เลยผ้าสามสีนี่เฮาเอาไปผูกเด้อนะผูกกับนั่นล่ะผูกกับช่อฟ้านะแผ่นทองคำเปลวนี่เอาไปแปะนะเอาไปปิดกับยอดช่อฟ้าเด้อนะส่วนดอกไม้ธูปเทียนกับจุดสักการะบูชานะสักการะบูชาเนาะธูปเทียนทองนี่ ได้นะใส่บาตรก็ได้ใส่ตู้บริจาคก็ได้นะอันนี้เอาไว้บาทเดียวนะโอ้ยากเขาเฮ็ดบุญมื้อนี้เอาจาก2 บาทก็พอดอกนะ <laughs> มาลูกมาหรือว่าปิดยอดอื่นก็ได้นะครับปิดกับยอดอื่นก็ได้นะยอดช่อฟ้าอยู่หันที่ยกขึ้นไปเบิดนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิยกขึ้นไปที่ยอดเดียวสะก่อนนะยอดที่เหลือก็สร้างเฮาก็สิยกขึ้นไปนะส่วนผ้าก็เอาผูกนะส่วนผ้าก็เอาผูกนั่นแหละนะผูกน้ำซอฟ้านะหรือว่าสั่นก็ผูกใส่เหล็กโต เทิงๆจอฟ้าก็ได้เนาะถ้ามันผูกยาก ผูกใส่เหล็กเทิงๆนั่นก็ได้นะเหล็กโตแขนจอฟ้าก็ได้เด้อโอ้ยอนุโมทนากับเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นคุณนำเอาอนุโมทนาบุญกับนะคุณโยมวิรัตนะสัพพรอดบ่นะจากอำเภอประทายนะร่วมทำบุญ 1,000 บาทนะสาธุเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะ มื้อนี้ท่านมา1,000 บาทขอให้ได้ขึ้นเป็นพันล้านพุ่นเด้อนะคุณญาติคุณโยมพุทธศาสนิกชนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินเด้อนะอนุโมทนาบุญนำญาติโยมจากทางด่านอำเภอประทายนะจังหวัดนครราชสีมาของเฮานี่ละเนาะอำเภอใกล้เคียงนะอยู่ติดกันนะแต่บ่ไกลบ่ไกลนะจากอำเภอบัวใหญ่ของเฮานะเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็มาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดการกุศลนำนะก็อนุโมทนาบุญนำนะแล้วก็อีกนะหลายแม่ทองคำจริยกุลเดโชนะ500 บาทเนาะก็สอบขออนุโมทนาบุญเด้อให้มีความสุขความเจริญบุญที่อุทิศให้แม่ทองคำจริย คุณเตโชกะขอให้บุญนั้นจงหอดโยมแม่เด้อให้ได้รับบุญรับกุศลเราไปสู่นะสิ่งที่เป็นดีสิ่งที่เป็นมงคลเนาะ ไปสู่ภพภูมิที่นะมีความสุขนะอนุโมทนาบุญกับคุณโยมกันหานะ สินประเสริฐนะร่วมทำบุญ100 บาทนะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมศินีนาถนครพลนะร่วมทำบุญนะ200 บาทนะท่านพระครูสุวรรณธรรมานุวัฒน์นะวัดหัวหนองนะเจ้าคณะตำบลหนองบัวสะอาดนะ1,500 บาทนะคุณพ่อ สมบุญนะจันนอกนะร่วมทำบุญ100 บาทแม่ โอ้โยมแม่ขาวนุชนะทิพย์โลกอุดรนะ100 บาทนะเด็กชาย ณัฐวุฒินะจันจิรา โอ้เด็กหญิงจันจิรานะบอยคอนไปเลย <laughs> อนุโมทนาบุญกับคุณโยมพ่อรัตนาดีนะบ้านเสมาทองร่วมทำบุญ200 บาทสาธุเด้อนะมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอายุยืนยาวนองเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านทุกคนเด้อนะอนุโมทนาบุญกับนะแม่ชีผาสุกนะ พันสวัสดิ์นะวัดป่านาบุญร่วมทำบุญ200 บาทนะสาธุอนุโมทนานะโยมแม่ชีผาสุขแล้วก็เฮ็ดบุญร่วมนะไปพอเราอยู่ใส่แล้วก็เฮ็ดบุญสุเทียนอุ้ยอนุโมทนาบุญนำเนาะขอให้เจริญในธรรมเด้อโยมแม่เด้อนะเจริญพรนะโยมเด้อนะมาร่วมเฮ็ดบุญให้ท่านให้การกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพศาลาการ ศาลาปฏิบัติธรรมเนาะโอ้ยสิไปแต่การไปเรียนอยู่เลยพระก็ได้ <laughs> ศาลาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะบริจาคอยู่ทั้งนี้ก็ตามกำลังศรัทธาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกับจตุปัจจัยใส่แล้วก็นะอธิษฐานเอาใส่แล้วก็หยิบเอาได้เลยเด้อแม่เด้อนะตามกำลังศรัทธาเด้อนะมองหันแล้วบูชาแล้วก็ไปทางด้านพุ่นละพุ่นทางด้านยอดช่อฟ้าพุ่นละเอาแผ่นทองคำเปลวไปปิดยอดช่อฟ้าปิดทองสิได้ผิวมีผิวพรรณวรรณะผุดผ่องใสคุณย่าคุณโยมนะสวยโดยไม่ต้องพึ่งยันฮีไม่ต้องพึ่งบุตรศักดิ์คลินิกบ่ต้องไปโบทงโบท็อก <laughs> บ่ต้องไปหาครีมเพียง นะผ้าป่าลอยฟ้าก็ได้ได้โยมเด้อทางนั้นพุทธผู้ใดไปฮอดนะคนละแบงค์คนละไวต่อไว้ในพุทธศาสนานี่คุณย่าคุณโยมเอาแบงค์มาต่อแบงค์เอาบุญมาต่อบุญเอาทุนมาต่อวาสนานะผ้าป่าลอยฟ้าทั้งยอดจอฟ้ากระติดได้นะคนละแบงค์คนละไวตัวเป็นตัวแทนของเราไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเนาะ เจริญพรได้เด้อทางด้านพุทธก็ได้นะทางด้านที่ก็มาได้จ้ะนะทางด้านนี้บริจาคนะรวมนะสร้างศาลาน้ำกันเด้อนะทั้งดอกไม้ธูปเทียนทองกันทั้งบุญกันตามกำลังศรัทธานะวันนี้ทุกกองบุญตามกำลังศรัทธาเนาะคุณญาติคุณโยมทุกกองบุญตามกำลังศรัทธาเด้อนะทุกกองบุญตามกำลังศรัทธานะปิดทองกับปิดไปได้เรื่อยๆเด้อแม่เด้อนะพอหอดกระเบื้องมุ้งหลังคาว่าซั่นบ่เพิ่นมุ้งกระเบื้องหรือมุ้งสันไข่
เอาอธิษฐานก่อน
เพิ่นมุ่งกระเบื้องหรือมุ่งสันไทย เป็นเจ้าภาพศาลานะเป็นเจ้าภาพศาลาโยมปอนะโยมปอโยมแม่บางนี่เป็นเจ้าภาพศาลาน้ำกันเด้อพุละลิดพุละน้อยนะมาเป็นเจ้าภาพศาลานี่คำว่าเป็นเจ้าภาพศาลาก็ร่วมเบิดล่ะนะเทิงแนวมุ่งเทิงพงหลังคาเทิงอย่าง <laughs> ครูบาอาจารย์เพื่อนนั่นเพื่อนเอาไปซื้ออันใดก่อนก็ได้เป็นอันนั้นละก่อนนะ <laughs> นะถือว่าเขาได้อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเนาะศาลาหลังใหญ่ๆนี่เสากับชาวบ้านเขาบริจาคมาเนาะซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ทั้งนี้ก็ได้คือกันเด้อแม่เด้อคันทางนั้นโยมพอแล้วเนี่ยทั้งนี้ก็เขียนคือกันนะมีอยู่2เล่มเนาะเขียนได้ถึง2เล่มนะส่วนใครจะเป็นเจ้าภาพนะ